เสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 นะครับ เวลา 10 นาฬิกาที่ริมโขง สาธารณะนะครับ ถนนข้าวเมานะครับหน้าเทศบาลเมืองหนองบึงกาฬ ท่านดร.ทรงศักดิ์ทองศรีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามท.2 ลงพื้นที่ดิไปเบิ่งอย่างว่าติ
นี่เด้
ไปตรวจเบิ่งแล้วครับว่าเพิ่นว่าการก่อสร้างเขื่อนป้องกันและก็การสูญเสียแผ่นดินไทยนี่เพิ่นว่าที่กำลังก่อสร้าง ความยาวบ่แม่นหน่อยนะครับ
จักกิโลครับ
1,800 เมตร
โลกว่า
โล800เกือบ2กิโลนะครับนี่ที่
โลกว่าตัวนี้เกือบ2โล
และการสำรวจพื้นที่นะครับจะดำเนินโครงการก่อสร้าง สนามแข่งขัน มอเตอร์คอร์ส จะไปเบิ่งเขาแข่งมอเตอร์ไซค์กันบัดนี้
ยกล้อตัวซั่นน่ะ ยกล้อขึ้น
ไปได้สบายเลยบัดนี้ แล้วก็ออฟโรด
บ่
ออฟโรดพร้อมดิ
บ่
รถปิกอัพยกสูงๆกันนะล้อใหญ่ๆนะครับ
ไปแต่หมุนไปทั่ว
แม่นเพื่อจะให้พี่น้องชาวบึงกาฬได้มีการแข่งขัน แล้วก็ได้มีการชมเลย แม่นบ่คือเจ้าว่าเขาแข่งขันกันตอนนี้ไปแล้วมื้อนี้เขาประกาศแข่งขัน
ไป ไปเบิ่งมอเตอร์ไซค์ยกล้อ
รถปิกอัพยกล้อมอเตอร์ไซค์ยกล้อไปเบิ่งได้เลย โดยมีการแข่งขันที่ดีมีฝีมือระดับชาติระดับโลกบ่ได้เจ้าว่าสิมาแข่ง
โอ้มาแข่งให้เบิ่ง
แม่น สามารถดูได้แล้วก็สนามกีฬาทางน้ำเพิ่มต่อไปนะครับอาจจะมีเจ็ตสกีเนี่ยแข่งเรืออันหนึ่งก็บานาน่าโบ๊ทแข่งกัน เรือพายสิเนาะ ต่อไป
ถมออกมาไกลอยู่ตัวนี้
ตะกี้ลังชายทอดสดนะไปตั้งกล้องอยู่พุ่นริมน้ำโขงพุ่นบ่ฮอดบ่เห็นจักเรืออยู่ไส คนก็ลงไปก็สิคานย่างนะ
โอ้
นี่แหละบัดนี้เพิ่นก็เลยเห็นถมน้ำโขงไปฟังพุ่นคันเจ้าอยากเบิ่งกันย่างไปเบิ่งอยู่พุ่นเลย
ได้การแล้วบัดขี่รถไปเบิ่งรถแล้ว
โอ้ยจอดรถกึกเบิ่งรถฟังพุ่นนะครับสบายสบายบัดนี้เนาะ
เข้าให้ไป
ทางด้านท่านดร.ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามท.2 ก็ได้มอบหมายให้ทางเทศบาลเมืองบึงกาฬ โดยท่านนายกราชันวนาพรม นายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬเฮานี่ละได้ดำเนินการปรึกษา กับผู้ออกแบบการแข่งขันมอเตอร์คอร์สและก็ออฟโรดนี่ต่อไปดิเพิ่นมาบึงว่าโอ้จังได๋มานี่ลองเขียนนะครับเพิ่นไปเป็น คุยกันอยู่นี่ กระสุนนี่เราไปตีบอลกับผมนี่จำได้โยนนี่เสื้อตัวนี้แหละออกจากนี้ก็สิไปตีบอลกับผมเลยนี่ มึงดูบรรยากาศริมโขงนะครับหลังจากที่เราถมในเรื่องของเขื่อนป้องกันเนาะเพื่อจะก่อสร้างลงไปได้บัดนี้ครับจากนั้น
เขาจะเป็นจุดชมวิวได้บัดนี้
เดี๋ยวจะเอาถมลงไปยาวลงไปชนกับเขื่อนริมโขงที่เขาจะไปยิงหนูคุณนะ
บ่
แมน
โอ้เขาจะกลายไปของเยอะ
แล้วก็จะถมเป็นลานกว้าง แล้วก็ทำเป็นแลนด์มาร์คเนี่ยแล้วก็เป็นเทศบาลเมืองจะทำเป็นอบจ.
ติดริมโขงเลยเนาะ
ติดริมโขงครับ
โอ้
แล้วก็จะมีลานพญานาคคล้ายๆ
ลานไว้ชม
พญาศรีสัตนคราชของพระนครพนม
แม่นไว้เป็นจุดเช็คอินเนาะ
ครับแต่ว่าก็จะทำ
สวยงามเป็นแลนด์มาร์คงาม
เออ นี่ นี่กำลังเริ่มถมลงไปแล้ว
เอาถาเบิ่ง
นี่คือ ข่าวดีๆของจังหวัดบึงกาฬ
ต่อไปสิมีหยังเพิ่มเติมขึ้นหลายครับพี่น้องสำหรับทางบึงกาฬเฮา
แม่น
บ่ว่าสิเป็นสนามบินแน่นะ สะพานข้ามแม่น้ำโขง
สะพานข้ามแม่น้ำโขง
สนับสนุนโดย Fast Grow โปรตีนพืช อาหารเสริมสำหรับพืช Fast Grow ฉลากสีทองฝาสีเหลือง โทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้